สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by สาวสกลอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาทำเห็ดนะคะ แพ็คเห็ดใส่โหลให้ลูกค้านะคะ พี่น้องจ๋า มารับชมกันได้เลยนะคะ ไป 50 กรัมเท่านั้นล่ะ น่าลองเบิ่ง 50 กรัมได้ หาวอดวอด 50 กรัม ยัดแฮงบ่ได้ มันสิแตก 50 กรัม เพราะว่ามันต้องเอาอันน้อยอันใหญ่ผสมกัน
หยินต้อง เหนื่อย
ต้องเอาให้มันได้แบบว่า แล้วก็เกินไปมั่ง
โอ้
เอาแถมลูกค้าไปนำ จะกินไม่บอก การที่ตากแบบธรรมชาติจะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวย แตกต่างกับ การที่ว่าตากแบบอบ ใช้เตาอบสีไม่สวย นี่ใส่เตาอบจะเป็นสีแบบอย่างนี้เลย ทั้งหมดทั้งมวล10 โหลนะคะ ดอกนี้อันโลอันที่มีดอกน้อยๆ ชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ เราด้วยนะคะ สาวสกลไปเยี่ยมไปหาสาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สาวสกลไปหาเรื่องไปหาผู้ใดก็มาเตือนความจำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าไป ท่านได้ทัวร์ท่านได้ถึงนะคะเนาะ จะได้กะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันยาวๆต่อไปนะคะ พี่น้องจ้าสาวสกลกะบ่ได้ลืมพี่ลืมน้องนะคะแต่ว่าอาจจะไปสาในเด้อค่ะพี่น้องจ้าโอเคนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปจ้า วันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ้าพาพี่น้องแพ็คเห็ดแพ็คโอ๊ยแพ็คเห็ดให้ลูกค้าเว้าผิดเว้าถูกภาษาไทยก็สิเว้าบ่ถูกพี่น้องจ้า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะผิดพลาดประการใด เฮาเว้าผิดเว้าถูกเว้าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะพี่น้องจ้า ในกะ นี่แหละค่ะติชมได้นะคะนะติชมได้นะคะผิดพลาดประการใดก็ มีเสียงไอเสียงหยังก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะพี่น้องจ้าเพราะสาวสกลก็คือรู้ๆกันนะจ๊ะสาวสกลก็เป็นภูมิแพ้นะคะเป็นกรดไหลย้อนจ้าพี่น้องจ้าแพ้แอปเปิลก็เลยกลายเป็นอาการไอเรื้อรังเป็นโรคประจำตัวไปเลยนะคะพี่น้องจ้า โอเคนะคะ ก็สำหรับโลลูกค้าก็สั่งไว้10โลนะคะพี่น้องจ้า เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดเป็นของฝากนะจ๊ะของฝากของต้อน เป็นของฝากในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ช่วง นี้นะคะจะได้ขายดีนะคะเห็ดแห้งก็เป็นรายได้เสริมอีกรายได้หนึ่ง ของเราด้วยนะคะสำหรับเห็ดแห้งนะคะพี่น้องจ้า เห็ดแห้งขายในหน้าหนาวเป็นรายได้เสริมอย่าง ต่อเนื่องเลยนะคะพี่น้อง
เห็ดแห้งตากเห็ดแห้งขายสร้างรายได้อีกรายได้หนึ่งในช่วง ที่ฤดูเห็ดหมดแล้วนะคะพี่น้องจ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
กดให้ด้วยค่ะต้องหาตังค์ไปกินข้าวค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะบ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะขอบคุณมากๆค่ะ